ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับการ ขายนะครับ สินค้าเกษตรนะครับ เนื่องจากว่าตลาดศรีเมืองราชบุรีนะครับ ได้ ปิดนะครับ เจ็ดวันเพื่อที่จะ ลดรณรงค์นะครับ ป้องกันสถานการณ์ covid-19 นะครับ ก็เลยมาจำหน่ายมาขายกันที่ ซอยวิศวะนะครับ หลังตลาดศรีเมืองราชบุรีนะครับ ตรงนี้คือตรงบริเวณ นะครับ วงเวียนนะครับ วงเวียนซอยวิศวะเสนานิคมนั่นเองนะครับ เราก็จะ นำท่านผู้ชมมาดูมาชมกันนะครับ ว่าสินค้าเกษตรครั้งนี้นะครับ คึกคักมากทีเดียวนะครับ ผู้คนเยอะทีเดียวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็มีเห็ดนะครับ ก็มีแตงนะครับ มาจำหน่ายกันที่ วงเวียนนะครับ เยอะทีเดียวครับ กระชายครับก็มีนะกระชายแก้โรคโควิดแซ่บร้อยยี่สิบบาทถุงละร้อยยี่สิบบาท แตงด้วยนะครับ วันนี้แตง ขายเป็นถุงกันเลยนะครับ
สามร้อยห้าสิบ
มะเขือนะครับถุงละสามร้อยครับ
เบอร์สวยๆสามร้อยห้าสิบ
เบอร์สวยๆสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสินค้าเกษตรครับมะเขือ สำหรับข้าวโพดนะครับ อันนี้คือถุงละร้อยยี่สิบบาทครับ นี่เท่าไหร่เอ่ยแตง
ร้อยร้อยเดียว
อ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ สดๆใหม่ๆจากตลาดครับ อันนี้ก็คือ กระเจี๊ยบนะครับกระเจี๊ยบก็อร่อยมากๆเลยครับ กินเมื่อวานอร่อยมากๆเลยครับไปให้นะครับกินเมื่อวานนะครับถินเท่าไหร่กระถิน
ถุงละสามสิบบาท
ถุงละสามสิบบาทนะครับ ด้านนี้เป็นคะน้านะครับถุงละห้าสิบบาทนะครับตัวนี้นะครับถุงอย่างดีครับอย่างดีครับ
ซื้อแล้ว
เนี่ยเท่าไหร่เอ่ยถุงเท่าไหร่ข้าวโพด
แปดสิบบาท
เท่าไหร่เอ่ย ถุงละ
โลร้อยโลละร้อยร้อย
ถุงละ ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับโทโลละสิบสิบบาทนะ ครับ ขออนุญาตหน่อยนะครับ วันนี้ พ่อค้าแม่ขายมาจำหน่ายที่
เดี๋ยวเจ้าของที่มาไล่
สี่นะครับ วงเวียนดอนตะโกนะครับนำมา แล้วพรุ่งนี้มามาขายอีกไหมครับพรุ่งนี้
มาทุกวันค่ะ
มาทุกวันนะครับ ถุงละหนึ่งร้อยบาทโลละสิบบาทขายที่วงเวียนนะครับ วงเวียนซอยวิศวะนะครับ คึกคักมากๆเลยครับบริเวณวงเวียนนะครับ
รถหรือคนคะ
อันนี้ข้าวโพดข้าวโพดครับ
อ๋อ โอ้
มาจากด่านทับตะโกใช่ไหม
ค่ะ
โอ้เยอะมากๆครับเลยเห็นไหมครับข้าวโพด พ่อค้าแม่ขายก็นะครับ ขายกันสดๆที่นี่เลยนะครับ ที่สี่แยกนะครับจะวงเวียนนะครับ วงเวียน อันนี้คือสินค้าเกษตรข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด โลละ สิบบาท นะครับถุงละ ถุงละร้อยบาทเนาะ โอเคนะครับ มาซื้อที่วงเวียนได้เลยนะครับวงเวียนนะครับตอนนี้กำลังขายกันคึกคักทีเดียวนะครับ ซื้อที่วงเวียนโอ้เยอะ ครับตอนนี้ก็ขายจำหน่าย
หมดนะ
ไปเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ได้ข้าวโพดได้อะไรกันไปนะคึกคักมากครับ ครับก็ยังเหลือเยอะเลยครับเห็นไหมครับ พ่อค้าแม่ขายมาขายกัน ตลาดศรีเมืองเข้าไม่ได้ครับที่นี่มันจะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงวันที่สองนะครับอันนี้คือข่าถุงเท่าไหร่ครับข่า
โลละสามสิบห้า
โลละสามสิบห้าขายเป็นถุงถุงละ
ถุงละเจ็ดสิบสองโล
อ๋อสองโลเจ็ดสิบบาทนะครับข่า อันนี้คือดอกแคนะครับเท่าไหร่ครับดอกแค
ขายไปห้าสิบวันนี้
ห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีถั่วถั่ว
ถั่วโลละสิบบาท
โลละสิบบาทนะครับอ๋อมาจากที่ไหนครับ
มาจากทุ่งหลวง
มาจากทุ่งหลวงนะครับโอ้นี่คือพ่อค้าแม่ขายครับมาขายจำหน่ายสินค้าเกษตรนะครับ ตลาดศรีเมืองเข้าไม่ได้เนาะ เข้ามาได้ก็มาขายที่ วงเวียนซอยวิศวะนะครับตลาดหลังตลาดศรีเมืองครับ ตรงนี้ขายฟรีนะ โอเคขอให้ขายได้นะครับ ขายหมดปะครับวันนี้ขายหมดไหม โอเคขอให้ขายได้ร่ำรวยครับ อีกร้านหนึ่งครับนี่คือกระเจี๊ยบนะครับ ถุงเท่าไหร่ครับกระเจี๊ยบ ห้าสิบบาทนะครับมาจากที่ไหนครับ
จอมบึง
เขามาจากจำบึงกระเจี๊ยบแล้วก็ถั่ว ถุงเท่าไหร่เอ่ย
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยนะครับคือพ่อค้าแม่ขายมาจากที่จอมบึงนะครับ มาขายนะครับก็มีหลายอย่างด้วยกันนะครับตรงนี้นะครับจอมบึง มาขายที่วงเวียนนะครับก็จะสอบถาม นะครับสอบถามดูเริ่มจากตรงนี้ก่อนนี่นี่ใบขี้เหล็กเนาะ
อ่าครับ
เท่าไหร่ครับถุงเท่าไหร่นะ
ถุงละสามร้อย
ถุงละสามร้อยทั้งหมดเลยเหรอ
โลอ่าถุงโลละสามสิบ
เป็นถุง โลละสามสิบถุงละสามร้อยบาทนะครับ อันนี้ข้าวโพดนะครับข้าวโพดเท่าไหร่ครับ
โคตรแพ็คละแปดบาท
ฮะ
แพ็คละแปดบาท
แพ็คละแปดบาทนะครับ แล้วก็นี่คืออะไรเอ่ย
ลูกน้ำเต้า
น้ำเต้าครับเป็นถุงถุงเท่าไหร่เอ่ย
สี่สิบ
สี่สิบบาทนะครับเยอะมากครับข้าวโพดด้านในเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีกระเจี๊ยบนะครับกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ โอ้ด้านนี้ครับแจกฟรีได้ครับด้านนี้ มาจากที่ไหนเอ่ย
อ่ะ
จากที่ไหนเนี่ย
บริษัท เอส เค ครับ
ที่ไหนนะครับ
บริษัท เอส เค ครับผม
วัด
หยิบเลยครับหยิบเลย
อันนี้นะครับมาแจกข้าวด้วยนะครับ วันนี้นะ จำหน่ายจ่ายแจกข้าวด้วยนะครับ ขอให้ได้ ขอให้ได้บุญได้กุศลนะครับ วันนี้ นะ น้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ บริษัท ดี เอส เค นะครับ มีมาด้วยนะครับ แจกข้าวฟรีครับ
เอาไปยัง
ขอให้ได้บุญได้กุศลกันนะครับ
มียังมียัง
โอ
ได้ยังเอาได้แล้วเนี่ย
้ คึกคักทีเดียวนะครับ แจกข้าวฟรีด้วยฮะ บริเวณกลางวงเวียนก็ พ่อค้าแม่ขายก็เอาของมาจำหน่ายด้วยนะครับ ใกล้จะหมดได้ยังครับของ
พอสมควรพี่
อ๋อครับครับขายอะไรเอ่ย
ขายข้าวข้าวไข่เจียวค่ะ
อ๋อข้าวไข่เจียวครับครับ โอเคใช่ครับสำหรับบริเวณด้านนี้นะครับขาย นะครับขายมะกรูดครับเท่าไหร่ครับถุงเท่าไหร่ใบมะกรูด
สามสิบบาท
สามถุงละสามสิบบาทนะครับอ๋อมาจากที่ไหนครับ มาจากทุ่งหลวงนะครับใบมะกรูดต้นมะกรูดนะครับตัวนี้นะครับ มาดูกันนี่ถั่วครับถั่ว ขายเท่าไหร่ครับถั่วถุงเท่าไหร่ เจ็ดสิบบาท ถูก
โลละเจ็ดบาท
อ๋อโลละเจ็ดบาทครับเจ้านี้นะครับ มาจากที่ไหนครับ ดอนแร่เหมือนกันนะครับมาจากดอนแร่นะครับมาขายนะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้รับความลำบากมากนะครับสถานการณ์ covid สิบเก้า ถูกมากๆเลยครับโลละเจ็ดบาทถุงละเจ็ดสิบบาทนะครับ สำหรับท่านที่ได้ชมรายการช่อง YouTube สอนอาชีพท้องถิ่นไทยก็มานะครับซื้อได้นะครับ บริเวณตรงนี้ก็ขายกระชายนะครับกระชาย ถุงอ่าถุงเท่าไหร่ครับกระชาย
ห้าร้อยห้าสิบจ้ะ
ถุงละห้าร้อยห้าสิบ นะครับเออเป็นถุงนะครับมาจากที่ไหนครับ
นครปฐมค่ะ
อ๋อนครปฐมนะครับ มาไกลมากทีเดียวนะครับนครปฐมนะครับก็ขอให้ขายได้นะครับ ขอให้ขายได้ขายได้เร็วนะครับกระชายนะ ทุกคนก็ ต่อสู้ดิ้นรนปากกัดตีนถีบนะครับเนื่องจากว่าตลาดศรีเมือง ราชบุรีปิดนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่สองสิงหาคมก็มาจำหน่ายขายได้นะครับที่ ซอยวงเวียนนะครับ วงเวียนซอยวิศวะหลังตลาดศรีเมืองนะครับ ขอขอบคุณมากครับ ญาติเนาะ ครับร้านนี้ก็ขายมะกรูดด้วยครับถุงเท่าไหร่ครับมะกรูด ถุงละสามสิบห้าถูกมากๆเลยครับสามถุงร้อยเนาะ อ๋อมาจากที่ไหนครับ โอ้แก่งกระจานเพชรบุรีครับเดินทางมาไกลทีเดียวนะ ด้านนี้ก็ขายน้ำด้วยครับบริการน้ำดื่มนะครับจากที่ไหนครับที่นี่
ขายที่เมืองค่ะ
อ๋อศรีเมืองนะครับศรีเมืองเข้ามาได้มาขายที่วงเวียนเนาะ
จ้า
โอเค ด้านนี้นะครับก็ขายหัวหอมต้นหอมนะครับ นี่กำเท่าไหร่ครับต้นหอม
กำละสามห้าค่ะ
สามสิบห้าสามกำร้อยเนาะ
ค่ะ
ครับถูกมากๆเลยนะครับเห็นไหมต้นหอม ถูกมากๆขอไม่เป็นไรได้ครับผมเรียบร้อยแล้ว
จานข้าวไหม
มาจากที่ไหนครับ
ตลาดสี่เมืองอะ
โอ้ตลาดศรีเมืองราชบุรีถ้ามาขายที่วงเวียนนะครับ
ค่ะเรือรายการ
ทุกคนครับทุกคนก็ได้รับความ ลำบากมากครับ เนื่องจากว่าตลาดศรีเมืองปิดนะครับแล้วก็มาขายที่วงเวียนนะครับวงเวียน ซอยวิศวะหลังตลาดศรีเมืองนั่นเองนะครับ ขอให้ขายได้ยังขอให้ขายเร็วๆนะครับ ครับ ครับตอนนี้ก็ยัง
ตลาดเปิดแล้ว
มีคนมาจำหน่ายกันนะครับจำหน่ายอยู่ครับยังไม่หมดนะบริเวณตอนนี้ก็เป็นถั่วเหมือนกันนะครับถั่ว ขายถุงเท่าไหร่ครับถั่ว
ถุงละร้อยค่ะ
โอ้ถุงละร้อยร้อยเดียวเองเนาะ
ค่ะ
อ๋อโลละสิบบาท
ค่ะ
ถั่วแล้วก็มี
เขือเปราะ
มะเขือเปราะเท่าไหร่ครับมะเขือเปราะ
สามสิบค่ะ
สามสิบถุงหนึ่งนะครับ
ถุงละสาม
ถุงละสามร้อยโลละสามสิบบาทเนาะอ๋อมาจากที่ไหนครับ
ราชบุรีค่ะ
อ๋อครับ
มีถั่วมีเศษๆไหมคะ เอาถั่วดีหรือถั่วสั้น
จะขายนะ
ถั่วสั้นก็ได้เอาไปทำกับข้าว
เห็นไหมครับ
สิบบาท สิบบาท
ถูกมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็ มาซื้อมาขายกันแล้วนะครับถูกมากๆสิบบาท เยอะมากๆเลยครับ
แล้วใบมะกรูด บาท
ครับถูกมากๆเลยครับมะกรูดยี่สิบบาท อันนี้คือตะไคร้ตะไคร้ถุงเท่าไหร่ครับตะไคร้ เจ็ดสิบบาทนะครับ
โลละสิบสี่บาท
โลละสิบเจ็ดอ่าโลละ
โลละสิบสี่บาท
สิบสี่บาทนะครับถุงละเจ็ดสิบบาทเนาะ นะครับอันนี้คือพ่อค้าแม่ขายที่มาจากตลาดศรีเมืองแต่ว่าตลาดศรีเมืองปิด ครับตอนนี้ก็มีพ่อค้าแม่ขายมาจำหน่ายอยู่นะครับอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย หอมเทศนี่เท่าไหร่เอ่ย กำละ อ๋อโลละสามสิบใช่ไหม อ๋อนะครับก็ยังขายเยอะแยะเลยครับตอนนี้ อยู่ที่วงเวียนครับพ่อค้าแม่ขายมาขายอยู่นะครับวันนี้ มีกระชายด้วยนะครับ มีของมาจำหน่ายเยอะมาทยอยมาเรื่อยๆครับช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบกรกฎาคมนะครับวันศุกร์ ที่สามสิบกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับพ่อค้าแม่ขายมาจำหน่ายอยู่นะครับตอนนี้ ครับกำเท่าไหร่ครับ ครับ
ขายเป็นโล
ขายเป็นโล
โลละ
โอ้นี่โลละสี่สิบนะครับ นี่ก็โหระพาโลละสี่สิบบาทนะครับ พ่อค้าแม่ขายก็ใจดีมากๆเลยครับเห็นไหมครับ มีความขยันนะครับมาขาย ที่นี่นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับจะได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง อ่าได้มาซื้อนะครับ ที่ วงเวียนในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สอง สิงหาคมนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปขายที่ ศรีเมืองตลาดศรีเมืองเหมือนเดิมชื่อชื่อร้านอะไรเอ่ยตลาดศรีเมือง
ร้านแอนร้านแอน
ร้าน
กาดหอม
ร้านอะไรนะ
แอนผักกาดหอมอยู่ซอยหนึ่งแอนอ้วน
อ๋อร้านแอนอ้วนนะครับผักกาดหอมนะครับแต่ไม่อ้วนนะครับ หน้าตาดีนะครับ ตอนนี้ตัวแทนหน้าตาดีโอเคครับขอบคุณมากครับ อันนี้กระเจี๊ยบนะครับ ขายส่งอย่างเดียวครับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
บางจานบางจานพี่
มาจากเมืองกาญนะครับ อ่าตัวนี้ก็มะละนะครับมะละนะครับ แล้วก็บวบนะครับบวบเยอะมากทีเดียวครับขายส่งอย่างเดียวก็มาจากเมืองกาญนะครับกำลังทำ ส่งกันครับตัวนี้ ครับนี่เห็ดอะไรนะครับ เห็ดนางฟ้า ขายเป็นถุงเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ
ถุงละสามสิบบาทนะครับวันนี้นะครับพ่อค้าแม่ขายก็มาจำหน่ายที่ ซอยวิศวะนะครับแถววงเวียนนะครับ อ่าขายที่ได้ได้กี่วันแล้วครับ
อ๋อหนูเพิ่งจะมาขาย
เพิ่งจะมาขายวันแรกนะครับไปขายได้นะครับ มาจากที่ไหนครับ
เพชรบุรี
จากเพชรบุรีนะครับ ครับขอให้ขายได้เร็วๆนะครับขอให้ตลาดเปิดไวๆเนาะ โอเคครับขอบคุณมากครับ ครับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก็จะ ขอซื้อด้วยนะครับอ่าราคาพิเศษเลยครับ <laughs> ยี่สิบบาทนะครับขอขอบคุณมากนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ ถ้าจะติดต่อเบอร์นะครับ ซื้อเห็ดนางฟ้าติดต่อได้เบอร์อะไรครับศูนย์
แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
สามห้าหนึ่งสี่ค่ะ
สามห้าหนึ่งสี่นะครับชื่อร้าน
ภูเบศค่ะ
ร้านอะไรนะครับ ครูเบศนะครับโอเคร้าน
ฟ้า
ครับเห็ดนางฟ้าครูเบศนะครับ ครับตอนนี้ก็คึกคักมากครับ อะไรช่วยกันนะครับช่วยกันต่อก็คึกคักมากทีเดียว นะครับ นี้ก็คือข้าวโพดนะครับข้าวโพด อันนี้เป็นถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย ถุงละสองร้อยครับมาจากที่ไหนครับ จากดำเนินนะครับมาจากดำเนินครับถุงละสองร้อยครับ อยู่ข้างร้านส้มตำซอยวิศวะนี่เองนะครับข้าวโพดนะครับ มาจากดำเนินครับ ถูกมากๆครับสองร้อยครับ อยู่ตรงร้านขายไก่นะครับขายไก่ตรงนี้เองนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับตอนนี้กำลังคึกคักมากครับซอยวิศวะครับ เป็นไงขายดีเปล่าตัวเล็ก ขายดีนะโอเคครับตอนนี้ซอยวิศวะนะครับคึกคักไปด้วย จำหน่ายสินค้าเกษตรนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกมากทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น ผักนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้นะครับ และก็มะเขือนะครับขายถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย ตอนนี้อะไรบวบบวบยาวใช่ไหม
บวกเก้าสิบแปดสิบจ้ะ
เอาถุงละแปดสิบ ถุงถูกมากๆแล้วครับมีจำหน่ายที่นี่นะครับ เนื่องจากว่าตลาดศรีเมืองปิดนะครับแล้วก็มาจำหน่ายที่นี่กันคึกคักมากๆเลยครับตอนนี้ พ่อค้าแม่ขายสินค้าเกษตรสำหรับด้านนี้ก็มีด้วยนะครับด้านนี้ก็มาขายครับ ด้านนี้จำหน่าย นี่เท่าไหร่ครับถั่ว
มะเขือแตงหมกค่ะ ไหนคะ
ถุงเท่าไหร่เอ่ย
โลละสิบบาทค่ะ
โลละสิบบาทนะ มาจากที่ไหนเอ่ย
ว่า
ไหนเอ่ย
อ่ามาจากปากท่อ
อ๋อปากท่อนะครับปากท่อบ้านเรานี่เองนะ ขอให้ขายได้ขอให้ขายหมดนะครับ
ค่ะ
โอเคคึกคักมากๆครับซอยวิศวะหลังตลาดศรีเมืองราชบุรีครับ มาจำหน่ายขายของกันที่นี่นะครับ สินค้าเกษตรนะครับ
โดทอนห้าบาทแล้ว
มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกนะครับ ขายกันตรงนี้นะครับครับด้านนี้ก็ไปครับด้านนี้ก็มีนะครับไป ครับด้านนี้ด้วยครับด้านนี้ก็มีข่ามีขิงครับ มีหลายๆอย่างครับตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะ โอเคได้ไปขายแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ขายด้วยครับมีขายต้นหอมมีกุ้ยช่ายเนาะ ขายเป็นเท่าไหร่ครับกิโลเท่าไหร่ ห้าสิบนะครับ คึกคักมากครับตอนนี้ครับ คึกคักมากๆเลยครับโอเค ตอนนี้ขายข้าวโพดครับ ครับบริเวณหน้าบ้านข้างร้านสนจิ๊บท้องถิ่นไทยก็ขายโหระพานะครับ อ่ากะเพราด้วยครับเท่าไหร่ครับ
โหระพาสี่สิบกะเพราสี่สิบ
อ่าโหระพาสี่สิบกะเพราสี่สิบเป็นมัดเนาะเป็นกำ
กิโลค่ะ
เป็นกิโลนะครับ อันนี้คือกะเพรานะครับกะเพรานะครับ กิโลละสี่สิบบาทนะครับนี่คือโหระพาครับเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ก็ไปแล้วครับไปส่งของด้วยนะครับเห็นไหมครับ แม่ค้าของเราขยันมากๆเลยนะครับ โชคดีครับ ซึ่งบนอยู่บริเวณร้านเจี๊ยบแฮร์คัตตัดผมชายนี่เองนะครับ อันนี้คือร้านเจี๊ยบแฮร์คัตตัดผมชายนะครับตัดผมดีฝีมือประณีต มีจิตอาสาราคากันเองนะครับ ครับและช่วงนี้เนื่องจากสถานการณ์ covid สิบเก้า นะครับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะครับ ต้องสวมแมสอยู่ตลอดเวลาครับงดกันหน้าโกนหนวดช่วงนี้นะครับเนื่องจากสถานการณ์ covid สิบเก้า นั่นเองนะครับ ร้านเจี๊ยบแฮร์คัตตัดผมชายนะ ครับสำหรับการนำเสนอครับสินค้าเกษตรในวันนี้นะครับก็คงจะจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ฝาก ติดตามครับเป็นกำลังใจให้กับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ